มาส่องกล้องดูกันค่ะ ว่าหน่อไม้ดองที่ตลาดแบบนี้จะมีแบคทีเรียหรือเปล่า นี่ค่ะ ได้มาหนึ่งถุง ส่องกล้องวันนี้กลิ่นหายวันไหน ขนาดทำในตู้ดูดกลิ่นนะคะ เอาเขาไม่ลงจริงๆอ่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่าไหนใครชอบกินหน่อไม้ดองบ้าง
ค่ะ
หน่อไม้ดองเนี่ยเป็นการถนอมอาหารด้วยน้ำเกลือ เพื่อให้เกิดกรดที่ช่วยยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์ที่จะก่อให้เกิดการเน่าเสียนั่นเอง แต่ก็ต้องทำอย่างถูกวิธีสะอาดปลอดภัยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
เอง ค่ะ
ว่าถุงนี้เนี่ยจะเจออะไรบ้าง เจ้าในส่วนของน้ำดองแล้วก็ส่วนของเนื้อหน่อไม้ด้วยนะคะ
บ้าง
ไปค่ะ ไปส่องกล้องดูกัน ที่ทุกคนเห็นเป็นแผ่นๆเนี่ยก็คือชิ้นของเนื้อหน่อไม้นะคะ ซึ่งหน่อไม้ดองที่เราเคยเห็นเนี่ยมันจะมีการหมักแบบใส่ภาชนะทั่วไปหน่อไม้ดองที่ใส่แบบใส่ปี๊บแบบปิดสนิทอะค่ะ
กับ
จะบอกว่าหน่อไม้ดองเนี่ยมีแบคทีเรียอยู่แล้วค่ะเพราะมันเกิดจากการหมักเนาะจะเป็นแบคทีเรียตัวที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยก็อีกเรื่องนึงค่ะ
ค่ะ เนาะ
นี่ค่ะ ทุกคนเห็นแบคทีเรียไหมคะเต็มเลยค่ะ ซึ่งแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์พวกนี้ค่ะ
ค่ะ
มันจะทำให้เกิดรสเปรี้ยว ถ้าหมักแบบสะอาดนะมันก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นั่นแหละถ้ากรณีที่ทำไม่สะอาดเนี่ยมันก็จะมีแบคทีเรียที่ก่อโรคเนี่ยปนเปื้อนเข้ามาได้อย่างหนึ่งที่ต้องเล่าเนี่ยก็คือหน่อไม้ปี๊บยิ่งแบบปิดสนิทนานๆไม่ถูกหลักอนามัยก็อาจเจอเชื้อตัวนี้ได้ค่ะ
แต่ อีก ค่ะ ผลิต
Clostridium botulinum เชื้อตัวนี้เนี่ยทำให้กล้ามเนื้อของเราอ่อนแรงหรือเป็นอัมพาตได้เลยนะคะ
ซึ่งค่ะ หรือ
เพราะฉะนั้นใครที่ชอบทานหน่อไม้ดอง
ค่ะ
แนะนำให้ปรุงสุกก่อนรับประทานจะดีที่สุดค่ะ